สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมีแบบทดสอบความรู้เล็กๆน้อยๆมาให้ท่านผู้ชมได้ร่วมสนุกกัน พอดีว่าผมมีแผนที่จะเพิ่มแผงโซล่าเซลล์เข้าไปในระบบเดิมของผม ก็เลยอยากจะมาถามเพื่อเป็นการทดสอบความรู้เล็กน้อยว่าเรามีแนวทางที่จะเพิ่มแผงยังไงให้มันลงตัวที่สุดแล้วก็ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ โดยตัว Inverter ตัวนี้เป็น Inverter ขนาด แปด กิโลวัตต์ แต่มันสามารถรับพลังงานฝั่งแผงหรือฝั่ง พี วี เนี่ยได้ประมาณ สิบ กิโลวัตต์ หรือว่า หนึ่งหมื่น วัตต์กันเลยทีเดียว ตอนนี้พลังงานจากแผงชุดเดิมที่ผมมีอยู่มันทำงานสูงสุดได้ที่ประมาณ หก กิโลวัตต์ หรือว่า หกพัน วัตต์นะครับ มันยังเหลือ gap อีกนิดหน่อยให้เราสามารถเพิ่มแผงได้ ก็เลยอยากจะมาถามอย่างเชิงนิดหน่อยว่าเรามีแนวทางจะเพิ่มแผงยังไงนะครับ โดยแผงชุดเดิมที่ต่ออยู่ตอนนี้เป็นแผงลองกิขนาด สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ อนุกรมกันอยู่ แปด แผง อันนี้ string แรก string ที่สอง เป็นแผงโซล่า พี พี เอ็ม อนุกรมกันอยู่ หก แผง แผง หกร้อยสิบ วัตต์นะครับ อ่า ลองเอาไปคิดเล่นๆ เป็นแบบสอบถามเล่นๆดูว่าเราถ้าเราจะเพิ่มแผงเข้าไปอีกเนี่ย เรามีแนวทางจะเพิ่มยังไงให้มันลงตัวและก็เหมาะสมที่สุดนะครับ